คนเราอะ เมื่อสิ้นรักกันแล้ว น้องพูดอะไรไปคุณพี่ยังจะเชื่ออีกเหรอคะ
ถ้าน้องพูดความจริง พี่ก็เชื่อ
นี่คุณพี่หมายความว่าที่แล้วมาน้องพูดปดงั้นเหรอคะ
คัด ถ้าเช่นนั้นน้องก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วล่ะค่ะ
ขอโทษนะคะพี่นก น้องกิฟขอใหม่อีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับ นบ เดี๋ยว edit เข้าตรงนี้เลยนะ
ได้ครับพี่
อ่ะ พร้อมนะครับ Action
คุณพี่พูดเช่นนี้หมายความว่าที่แล้วมาน้องพูดปดงั้นเหรอคะ ถ้าเช่นนั้นน้องก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วล่ะค่ะ
น้องก็ใช้อารมณ์อยู่ล่ำไป ทำไมนะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ น้องถึงเปลี่ยนไปถึงเพียงนี้
น้องเหรอคะที่
คัด
ระวังค่ะน้องกิฟมาทางนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะนะคุณกิฟไม่ใช่ความผิดของน้องกิฟค่ะ พวก prop เนี่ยจัดข้าวจัดของเนี่ยไม่ดูกันเลยเกะกะขวางทางน้องกิฟเขาเนี่ยเห็นไหม
อ้าวเจ๊อ๋อยครับถ้าไม่ตั้งตรงนี้แล้วจะตั้งตรงไหนล่ะหรือจะตั้งไว้บนหัวผม เอาไหมครับ
นี่แกจะว่าน้องกิฟของฉันเนี่ยซุ่มซ่ามใช่ไหม นี่เนี่ย
ผมไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลยนี่
นี่แน่ นี่แน่
อะไรแล้ว
ไม่เอานะบอล
กล้าตี
จะต่อปากต่อคำทำไมล่ะ ไม่เป็นไรนะครับน้องกิฟเดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่ก็ได้
พี่นกไม่โกรธน้องกิฟเหรอคะ
ไม่โกรธหรอกครับ ก็มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ แล้วน้องกิฟถ่ายละครมาทั้งวันคอแห้งหรือเปล่าครับ บอล
ครับ
ไปเอาน้ำให้คุณกิฟดิ
ครับครับ
เอา เดี๋ยวจัดเอาใบใหม่มาวางให้เรียบร้อยนะ
พี่ต้นขาพี่ต้นว่าไหมคะว่าวันนี้ไงพี่นุใจดีแปลกๆนะคะทุกทีถ้าเป็นแบบนี้นะคะวีนแหลกไปแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
คงพยายามชดเชยเรื่องในอดีตครับ
อืมใช่
ชดเชยอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ
แล้วเปล่า กิ๊บขาดื่มน้ำค่ะ
ผมละหวั่นใจแทนพี่จริงๆเลย จะถ่ายเสร็จทันไหมเนี่ย
ก็เราถ่ายได้ตั้ง 50-60% แล้วไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่แต่ที่เหลือนี่ดิพี่เอฟเฟกต์เพียบ อ้าวพี่ปานเชิญทางนี้ครับ
สวัสดี
เฮ้ย
มีอะไรพี่
มีใครเห็นผู้ชายเดินผ่านไปไหม
ไม่เห็นมีใครเลยปาน
เฮ้ยนั่นไงคุณ อยู่นั่นไง
ไม่มีอะไรเลยปาน
เฮ้ยคุณระวัง
เฮ้ย พี่ปาน เป็นไรอ่ะ เฮ้ยพี่ พี่เป็นไร
เขายังชั่วหรือยัง
ก็ดีขึ้นนะ
แล้วเมื่อกี้พี่ปานเห็นอะไรอ่ะ ทำซะผมหวาดผวาเลยอ่ะ
พี่เห็นคนแต่งตัวเป็นทาสสมัยโบราณ เดินอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
คงเป็นภาพหลอนอย่างที่หลวงตาเตือนอ่ะ
เออใช่
ทีหลังจะได้เข็ดไง หลีกดีนะ
แล้วนี่อีกนานไหมเนี่ยกว่าผมจะหายอ่ะ
ฉันจะรู้ไหมล่ะ
เฮ้ย สงสัยผมคงต้องเป็นโรคผวาตายก่อนแน่ๆเลย
เออแล้วนี่พี่ปานจะไปนั่งสมาธิกับพี่หนูอีกปะ
นั่งสิ
แม่ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังก่อนกัน
เป็นห่วงผมใช่ไหม
ฉันกลัวละครมีปัญหาอยาก
คู่นี้ชักน่าสงสัยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่มานะ
เอ้าจะไปไหนอ่ะ เฮ้ย
เดือน ไม่ใช่สิ ต้องเรียกไม่หยดถึงจะถูก
ข้าเตือนเองแล้วว่าอย่าแสไม่เข้าเรื่อง อยากถูกหักคอมากนักหรือ ข้าจะได้สงเคราะห์ให้
ไม่หยดครับไม่หยด พวกเราไม่ได้คิดจะลบหลู่ไม่หยดเลยนะครับ พวกเราอยากช่วยเหลือไม่หยดจริงๆให้ไม่หยดไปสู่สุคตินะครับ ถ้าไม่หยดต้องการอะไรหรือมีห่วงตรงไหนเนี่ยไม่หยดบอกพวกเราได้นะครับ พวกเรายินดีช่วยเต็มที่นะครับ
ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้ารอมานานเหลือเกินแล้ว เรื่องไกล ที่ข้าจะต้องทนทุกข์กลับไปเกิดใหม่อีก แค่มีร่างที่ข้าสิงสู่ได้ก็พอแล้ว
ไม่หยดครับ แต่นี่มันไม่ใช่ร่างของไม่หยดนะครับ ไม่หยดทำแบบนี้ทุกคนก็เดือดร้อนหมดสิครับ
งั้นข้าก็ต้องกำจัดไอ้พวกที่มันสอดรู้สอดเห็นให้หมด ใครที่มันรู้ความลับของข้า มันต้องตาย
เป็นไรหรือเปล่าปาน
ผมไม่เป็นไรหรอกดูคุณเดือนดีกว่า
คุณเดือน คุณเดือนคะ
ไม่
นายเห็นไม่หยดเหรอ
ใช่
แล้วเธออยู่ไหนอะ
หายไปแล้ว
เหมือนสายฝนไม่เคยสิ้นสุดในหัวใจ
ฉันเป็นอะไรไปคะ
เธอเดินไปในความมืดมน เหมือนชีวิตกิ่งดำลงสู่ความทุกข์ทน ดังบัวไม่พ้นน้ำเลยสักที